ช่องทางการให้บริการรักษาผู้ติดยาเสพติด การให้บริการรักษาผู้ติดยาเสพติดมีหลายช่องทางที่ออกแบบมาเพื่อช่วยผู้ที่เผชิญปัญหายาเสพติด สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โดยช่องทางการให้บริการทั่วไปมีดังนี้ หนึ่ง สถานพยาบาลโรงพยาบาลธัญญารักษ์ โรงพยาบาลเฉพาะทางในการบำบัดและรักษาผู้ติดยาเสพติดในประเทศไทย เช่น ธัญญารักษ์กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น เป็นต้น เฉพาะทาง บริการที่ให้ หนึ่ง การบำบัดและรักษา สอง การปรึกษาจากทีมแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช สาม การฟื้นฟูสมรรถภาพ และกลับสู่สังคม คลินิกยาเสพติดในโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งมีคลินิกเฉพาะสำหรับการบำบัดยาเสพติด เช่น โรงพยาบาลประจำจังหวัด หรือโรงพยาบาลชุมชน สอง ศูนย์บริการด้านสุขภาพจิต และยาเสพติด กรมสุขภาพจิตมีศูนย์บริการให้คำปรึกษา เช่น สายด่วนสุขภาพจิต โทร หนึ่งสามสองสาม ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเบื้องต้น สอง ศูนย์บริการด้านสุขภาพจิต และยาเสพติด ศูนย์ปรึกษาปัญหายาเสพติด สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกห้า ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคำแนะนำและข้อมูลเกี่ยวกับการรักษา สาม ศูนย์บำบัดฟื้นฟูในชุมชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีศูนย์ช่วยเหลือในระดับชุมชน เช่น ศูนย์ฟื้นฟูสภาพจิตใจในเขตเมือง และชนบท สาม ศูนย์บำบัดฟื้นฟูในชุมชน องค์กรอาสาสมัครและกลุ่มสนับสนุน มีหน่วยงานเอกชนหรือองค์กรพัฒนาเอกชน ที่ให้บริการฟื้นฟู และช่วยเหลือผู้ติดยา เช่น เอ็น เอ Narcotics Anonymous สี่ สถานบำบัดของตำรวจและศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำหรับผู้เสพที่สมัครใจเข้าสู่การบำบัด โดยเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการฟื้นฟูในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ สี่ สถานบำบัดของตำรวจและทหาร ศูนย์ฝึกและอบรมของทหาร เช่น การจัดโครงการ ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ห้า โครงการชุมชนบำบัด Therapeutic Community ที ซี การฟื้นฟูในรูปแบบของการมีส่วนร่วมในชุมชนบำบัด เช่น การทำกิจกรรมกลุ่ม การอบรมทักษะชีวิต และการปรับตัวเพื่อกลับเข้าสังคม หก แอปพลิเคชัน และการให้บริการออนไลน์ บางหน่วยงานมีแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์สำหรับให้คำปรึกษา และติดตามผลการรักษา เช่น แอปสุขภาพจิต เจ็ด กระบวนการยุติธรรม และการบำบัดภาคบังคับ สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด อาจถูกส่งตัวเข้าสู่โครงการบำบัด ภาคบังคับแทนการดำเนินคดี ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ พบใหม่ในคลิปต่อไปครับ